ตอนเย็นๆเนาะเพื่อนๆเรามา แวะดูสวนหญ้าของเราเนาะเพื่อน เป็นหญ้าที่เกิดเองตามธรรมชาติเนาะเพื่อน เป็นหญ้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อตอนกลางวันนี้เราก็มาตัดแล้วเพื่อน เราตัดไปให้ควายแล้วนิดหนึ่งเนาะเพื่อนให้วัวให้ควายแล้วตอนนี้ ก็ รอยตัดก็ยังมีอยู่นั่นเพื่อนนี่ตรงนี้ เราตัดเสร็จเราจะเอาปุ๋ยคอกมาโรยเลยเพื่อนๆนี่เป็นรอยปุ๋ยคอก ที่เราโรย ตรงนี้ เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะตรงนี้เราจะใช้ปุ๋ยคอกโรยอย่างเดียวนี่ตรงนี้จะเป็นปุ๋ยคอกที่กองอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนิดหนึ่ง เวลาเราตัดเสร็จเราก็จะตักปุ๋ยตรงนี้มาโรยตามที่รอยที่เราตัดนะเพื่อน โรยไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยเราก็โรยตามไปเรื่อยๆนะเพื่อน เขาโดนฝนเขาก็จะยาวมาแบบนี้นะเพื่อน เขาจะยาวมาเองตามธรรมชาติถ้าโดนฝน หญ้าตรงนี้จะไม่ได้ปลูกนะเพื่อน จะขึ้นเองตามธรรมชาติเลยเราล้อมรั้วลวดหนามเอาไว้ ป้องกันวัวควายคนอื่นเข้ามาเนาะ ข้างทางตรงนี้จะอยู่ติดกับถนนเนาะเพื่อน หญ้าสวยๆเพื่อนบางที่ก็ไม่เกิดเนาะเราไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเราปล่อยไปตามธรรมชาติเพื่อน นี่ปล่อยไปตามธรรมชาติ เป็นหญ้าขึ้นตามธรรมชาติเลยนี่เพื่อน จะมีหญ้าอื่นปน กันเนาะหลายอย่างเนาะ สวยมากเพื่อนๆเป็นหญ้าเกิดเองตามธรรมชาติแบบนี้สวยจริงๆเราไม่ต้องไปซื้อพันธุ์มาปลูกอะไรเนาะเพื่อน หญ้าธรรมชาติสมัยก่อนเราก็เลี้ยงควายเลี้ยงวัวแบบนี้เนาะเพื่อนเป็นหญ้าขึ้นเองตามธรรมชาติแบบนี้สมัยก่อนก็ไม่ได้ปลูกเนาะเพื่อน เลี้ยงตามธรรมชาติแบบนี้เป็นหญ้าธรรมชาติแบบนี้ไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไรใส่แค่ปุ๋ยคอกเนาะ ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนาเนาะเพื่อนเหมือนเดิมตรงนั้นก็จะเป็นคอกวัวของคนอื่นเนาะ ใกล้ๆสวนก็จะอยู่สวนหญ้าของเราก็จะอยู่ข้างกับถนนเลยเพื่อนๆนี่ตรงนี้เป็นถนน ทางไปวัดเนาะตรงนี้ เป็นถนนคอนกรีตนั่นเพื่อนรอบทุ่งนาบรรยากาศดีมากตอนเย็นๆแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเหมือนกันนั่นเพื่อน เพื่อนๆชมบรรยากาศไปรอบๆนั่นเพื่อน ส่วนมากก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็สวนหญ้าแล้วก็คอกวัวคอกควายแถวนี้ นี่อยู่ติดกับหมู่บ้านเพื่อน เดินออกมาจากหมู่บ้านนิดหนึ่งก็ถึงนะเพื่อน บรรยากาศดีมากตอนเย็นๆแบบนี้ อากาศเย็นสบายสดชื่น บรรยากาศดี ตามบ้านนอกของเรานะเพื่อน ทำมาฝากเพื่อนๆ FC ตอนเย็นๆนั่นเพื่อน ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหญ้าของเราจะอยู่ติดกับถนนเลยเพื่อนๆสวยมาก รอยที่ตัดนั่นเพื่อนจะเสมอกันมาก เราตัดเสร็จก็ใช้ปุ๋ยคอกโรยเลยเพื่อน ใช้ปุ๋ยคอกโรยเลย นี่ หญ้าจะหนานิดหนึ่งนั่นเพื่อนเป็นหญ้าขึ้นเองตามธรรมชาติฝนตกทุกวัน ฝนตกบ่อยเนาะช่วงนี้ก็เลยยาวเร็วเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยเพื่อนเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็ตอนเย็นเนาะเพื่อน